วันนี้จะมาชวนทุกๆคนทำพิซซ่าทอด กินได้ ขายได้ด้วยนะจ๊ะ พิซซ่าทอดเป็นเมนูที่เด็กๆชอบ และขายดิบขายดี จนขายแทบไม่ทันเลย เลยวันนี้จะมาแชร์ สูตรทำพิซซ่าทอดกันที่ง่ายๆ และขายได้ด้วยจ้า อันดับแรกนำขนมปังเรามา แล้วก็ตัดขอบที่แข็งๆออกไปได้เลย ส่วนขอบที่ตัดไปแล้วนั้นอย่าทิ้งนะคะ เสียดาย เราเอามาอบทำเป็นเกล็ดขนมปังนะจ๊ะ ผ่าขอบเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็เอาลูกกลิ้งมาบีบทับเลยจ้า เอาให้แบนไปเลย ลูกกลิ้งบ้านเราดูหน้าตาแปลกๆเนาะ คล้ายๆกับเป็นโถใส่กาแฟเลย จริงๆแล้วในบ้านมันไม่มีลูกกลิ้ง เลยต้องใช้ขวดแก้วนี้มาแทน แต่ก็ยังใช้ได้อยู่นะจ๊ะ ดูสิเห็นแบนชะ ทำวิธีนี้เหมือนๆกันทุกแผ่นเลยจ้า หลังจากนั้นเราทาซอสพริกหรือซอสมะเขือเทศไว้บนกลางแผ่นเลย ถ้าใครมีมายองนีสใส่มายองนีสก็ได้นะจ๊ะ หลังจากนั้นโรยเบคอนลงไป ถ้าใครมีฮอทดอกหรือแฮมก็ใส่ได้เหมือนกันนะคะ แล้วก็โรยมอสซาเรลล่าชีส มอสซาเรลล่าชีสวันนี้ใช้เป็นแผ่น เพราะว่าหาเป็นที่เป็นฝอยๆไม่เจอ ใส่หอมหัวใหญ่ลงไป แล้วก็ออริกาโน่ ใครมีก็ใส่นะคะ ไม่มีไม่ใส่ก็ไม่เป็นไร แต่ธรรมดาอาหารอิตาลีแล้วใส่ออริกาโน่นี่มันจะหอมอร่อยกว่า กลัวยืดไม่พอเลยโปะชีสมอสซาเรลล่าลงไปอีกแผ่นหนึ่ง หลังจากนั้นเราก็เอาแผ่นขนมปังอีกแผ่นหนึ่งประกบกันเลยจ้า หลังจากนั้นหาฝาอะไรก็ได้ที่เป็นวงกลม ทับลงไปเลย แต่จำไว้นะคะ ฝาต้องเล็กกว่าขนมปัง ทับลงไปแรงๆเลยจ้า หลังจากเอาฝาออกเราก็จะเห็นเป็นวงกลมแบบนี้ใช่ไหมคะ เราก็เอามีดเชือดตามเส้นเลยค่ะ พอเชือดเสร็จแล้วตรวจข้างๆนะคะ ถ้าเกิดที่ไหนมันมีแหวะออกมาเราก็ใช้นิ้วหรือมือของเรานี่แหละบีบๆนวดๆเอาไว้ปิดฝามันค่ะ ไม่งั้นเดี๋ยวชีสมันจะทะลักออกมาตอนทอด เรียบร้อยแล้ว พิซซ่าของเรา 4 ชิ้น ก่อนทอดวัตถุดิบที่เราต้องเตรียมมีดังต่อไปนี้ เกล็ดขนมปังขอแนะนำเยอะๆเลยนะคะ แล้วก็ไข่ไก่1ฟอง ตีไข่ไก่แต่อย่าให้ขึ้นฟองนะคะ ตีให้มันเข้ากันก็พอ นำพิซซ่าของเราลงไปจุ่มในไข่เลยจ้า สองด้านก็ต้องจุ่มนะคะ หลังจากจุ่มเสร็จเราก็ใส่ในเกล็ดขนมปังเลยจ้า หน้าหลังก็ต้องมีเคลือบด้วยขนมปังนะคะ ตอนทอดจะได้กรอบๆ โอเค เตรียมทอดได้เลยจ้า วิธีทอดพิซซ่าน้ำมันต้องร้อนนะคะ ถ้าน้ำมันไม่ร้อน พิซซ่ามันจะอมน้ำมันแล้วไม่อร่อย แล้วก็ที่สำคัญคือไฟอย่าแรงเกินนะคะ เอากลางหรือเอาเบาไปเลย ไม่งั้นเดี๋ยวพิซซ่าก็ไหม้จ้า พอลงไปทอดประมาณกี่วินาทีก็เอาขึ้นมาได้แล้ว สังเกตตรงสีมันก็ได้แล้วนะคะ สีเหลืองแบบนี้ก็โอเคแล้ว โอเค เสร็จเรียบร้อยแล้ว พิซซ่าทอดอร่อยอร่อยจ้า มาลองชิมกันดู ว่าโอเคหรือเปล่า มาดูกันจะยืดไหม ยืดไหมเอ่ย ยืดไหมเอ่ย ว้าว ยืดยาวมากเลย มาไหนลองชิมดู ฟังเสียงนะคะ เยี่ยมกรอบอร่อย เอาละค่ะ ลองไปทำตามดูนะคะ เมนูนี้เด็กๆชอบ ถ้าชอบวิดีโอคลิปนี้อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ คลิปหน้าจะกินอะไรหรือทำอะไรกิน เจอกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะ บายจ้า